สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สาวอุบลได้ยำมาม่าพี่น้อง มามามาพี่น้อง มามาแซ่บๆ นำสาวอุบลจ้ะ ยำมาม่านะคะ ซื้อมาพี่น้อง ยำถึงเนาะ ไม่แซ่บกันค่ะ ซื้อมาไว้คาวหนึ่งละ มันอืด บ่ได้กินเลย โอ้ ขอลองน้ำกันพี่น้อง ลองน้ำจักบาด ถ้าได้ลองน้ำคือจั่งทรงมันมีแฮง เพิ่นกุ้งเพิ่น บอกว่าเอารสจัดๆ อยากกินรสจัดๆ มันบ่ส่วง มันบ่ส่วงว่ะ ย่างเหมือนคนราคาอีกแล้วล่ะ แต่ก่อนนี่ขายถุงละ 50 เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็น 60 แล้ว น้ำก็ขึ้น ค่าแขวซะบัด หมูยอ เผ็ดอย่างเดียว เอาน้ำปลาใส่อีกเลย เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณในการรับชมนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ